ทานในโบสถ์นะคะ ตอนนี้เจ๊อยู่ในโบสถ์แล้วก็เก็บภาพที่หน้าต่างโบสถ์นะคะ ลูกน้องก็กำลังที่จะประดิษฐานนะคะ มีเจ้าภาพหมดทุกซุ้มแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ อนุโมทนากับเจ้าภาพได้ค่ะ บุญนะคะ บุญเกิดที่ใจค่ะ ถ้าอนุโมทนา มาได้จริงๆก็ได้อานิสงส์นะคะ ได้อานิสงส์เหมือนกันนะคะ มีการคุยกัน สดๆนะคะ อันนี้สดๆเลยนะคะ เจ้าอาวาสก็กำลัง คุยกับทีมงานนะคะ อันนี้ลงแล้วนะคะ เตรียม นี่ หลวงพ่อก็ควบคุมงานอยู่นะคะ
แล้วแต่ใช่ไหม แล้วแต่เรา แต่อย่างนี้เรียกว่ามันสวยกว่า
อนุโมทนารับบุญร่วมกันกับเจ้าภาพนะคะ น้อมจิตมานะคะ ด้านล่างนะก็เป็นลูกนิมิตนะคะ ที่เอาเสาวิสุงคามนะคะ ปักไว้ด้านบนนะคะ ก็เป็นเขตเหมือนเป็นการปักเขตนะคะ ผู้หญิงที่จะเดินข้ามอะไรก็หมดสิทธิ์นะคะ เพราะว่ามีเสาวิสุงเสาเสมานะคะ ครอบลูกนิมิตอยู่นะคะ น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพนะคะ ท่านเจ้าภาพซุ้มนี้ด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ